สวัสดีครับท่านสมาชิกห่างเหินกันไปหนึ่งวันนะครับ อาจารย์จะไม่ลงทีมากเกินไปให้สับสนนะครับไม่ได้ลงเลื่อยเปื่อยนะครับนะให้ท่านไปจับเองแล้วก็ปวดหัวอีกนะท่านสมาชิกนะ วันบ่มั่นใจแล้วนายหัวนายหัวนี่ทางใต้นะครับบอกอาจารย์ เอ่อผม อันนี้นะ เก็บไปแล้วสองร้อยใบนะชุดเดียวที่อาจารย์ให้ไปเน้นไปนะครับห้อง วี ไอ พี คงรีเอ่อคงรู้ดีนะครับนะชุดเดียวคืออะไรนะครับให้ไปแล้วนะครับชุดเดียวเจ็บไปแล้วครับเอ่อ เอ่อขอบคุณท่านสมาชิกนะครับนะ ซื้อ ลูกศิษย์ลูกหานะครับซื้อมาให้ สี่ใบนะครับนะให้สี่ใบอาจารย์บอกว่าถ้าถูกก็ไปเลยสี่ใบขอบคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้าขอให้ออกตามนั้นนะครับท่านสมาชิกนะเออขอให้ออกตามที่อาจารย์บอกไปนะครับนะอ่าบอกว่าถ้าเข้าให้และให้เลยสี่ใบอ่าขอบคุณอีกครั้งนะขอให้ออกตามนั้นนะครับที่ว่าชุดเดียวนะครับข้างล่างนะ อ่าข้างล่างเพราะว่าสลากพลัดซื้อทันเมื่อวานนะครับเขาซื้อทางสลากพลัดนะครับนะ ชุดเดียวนะครับ วันนี้ก็ คำเตือนเช่นเคยนะครับท่านสมาชิก ก่อนอื่นก็โปรดใช้วิ วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองนะครับ วันนี้ก็ มา ให้ข้างล่างคลิปแล้วครับแล้วก็รอสรุปนะครับต่อไปก็เป็นบนอย่างล้วนๆล้างล้วนๆให้หมดแล้วครับนะอ่าจะไม่เสมอเอเสนอมากเกินไปก็เป็นผลเสียต่อท่านสมาชิกด้วยจะสับสนเปล่าๆนะครับ สูตรนี้ก็ หลักสิบนะครับที่ว่าใช้กันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับก็ยังเดินก็ยังใช้งานดูใช้จนมันผิดท่านสมาชิกนะอ่าดูข้อมูลแล้วก็น่าจะเข้าอีกครับไอ้นี้สูตรนี้ก็ปัดฝุ่นนะครับสูตรก็บอกไปแล้วเดี๋ยวจะ ย้ำอีกทีนะครับท่านสมาชิกเพราะว่าสูตรมันทำหลายจุดเลยเอาตัวเลขเลยให้ติดตามกันแล้วกันถ้าหวยเข้านะครับนะสูตรนี้ก็ให้ไปหลายงวดแล้ว นะอาจจะลืมท่านก็อาจจะลืมก็ได้นะเห็นว่ามันรู้สึกว่ามาดูแล้วมันผิดไปงวดเดียวอาจารย์ก็ เลยงัดมาดูใหม่นะครับนี่ผิดไปงวดนี้ครับปกติมันมาสองตัวนะท่านสมาชิกนะหนึ่งห้ามันผิดมาแต่มาดูแล้วมันหลักสิบยังไม่ผิดเลยเอามาทบกับสูตรนี้ที่ใช้กันสูตรนี้ก็บอกสูตรไปแล้วนะใครๆก็รู้หมดแล้วนะครับสูตรนี้นะหลายช่องที่เสนอกันก็สูตรนี้แต่สูตรนี้ที่คนจะลืมสูตรที่โลกลืมพอเอามาประทบกับสูตรนี้เออมันเข้าดีท่านสมาชิกนะไม่อ่าก็และก่อนรอหน่อยครับท่านสมาชิกจะเข้าห้อง วี ไอ พี นะเดี๋ยวรอให้แอดมินว่างก่อนนะครับนะทักกันมาเยอะเลยจะเข้าห้อง วี ไอ พี ครับนะรอเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เอ่อคนเก่าๆก่อนนะครับท่านสมาชิกนะรอก่อนนะครับจะไม่ให้สับสนนะครับนะรอก่อนนะครับ เอาสองเอาสูตรสิบตัวนี้มาชนนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่าสูตรมาตรฐานปกติมาสองตัวนะผิดไปงวดเดียวนะผิดแล้วคือผิดนะครับท่านสมาชิก ชนออกมาได้หนึ่งตัวเดียวออกหนึ่งศูนย์นะครับ วันนี้ชนออกมาได้ห้าตัวเดียวออกห้าแปดงวดนี้ชนออกได้ศูนย์กับเจ็ดออกศูนย์เก้า นี่ตัวชนออกมาครับงวดนี้ชนสามตัวเลยนะครับออกศูนย์หกวันนี้ก็ได้สามตัวออกศูนย์สองแต่ในนี้มาสองตัวนะท่านสมาชิกนะงวดนี้มาสองตัวนะให้สังเกตดีๆแถวนี้จะมาสองตัว อ่างวดนี้ออกศูนย์สองแล้วครับงวดนี้ชนออกมาสามตัวแล้วครับสองเจ็ดเก้าออกเก้าสองงวดนี้ชนออกมาสามตัว ก็หนึ่งหกแปดก็ออกหกหนึ่งเลยนะครับอันนี้ห้าตัวเดียวชนออกมาได้ห้าตัวเดียวก็ออกห้าสามนะท่านสมาชิกนะ อ่า งวดนี้ชนได้หนึ่งกับสี่ออกหนึ่งสี่เลยนะครับงวดนี้ออกชนออกมาสองสี่เจ็ดออกสี่สองงวดนี้ชนออกมาสามห้าแปดออกแปดสาม งวดนี้เจ็ดตัวเดียวออกเจ็ดห้าในห้ากับศูนย์ออกห้าศูนย์ วันนี้ชนได้เก้าหนึ่งสี่ออกหนึ่งห้านะครับแต่งวดนี้หลุดสองตัวนะปกติอันนี้จะมาสองตัวงวดนี้มาหนึ่งตัวเดียวนะหลักสิบ วันนี้ได้สองเจ็ดเก้าก็ออกเจ็ดศูนย์อ่าเริ่มมาเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยงวดที่แล้วอาจารย์ถึงมั่นใจนี่ไงหกสี่นะครับเก้าไม่มีนะคนก็จับเก้าก็เยอะเหมือนกันนะแต่เก้าในนี้ไม่มีงวดนี้เหมือนกันนี่ครับ คนงวดนี้เขาจับเก้าสี่กันแต่ในนี้ไม่มีทั้งเก้าทั้งสี่ท่านจะมายึกนะถ้าสูตรไม่ผิดมันก็ได้หกตัวเดียวนะงวดนี้หลักสิบนะครับนี่ได้ตัวเดียวนะครับไอ้นี่จะมาสองตัวนะท่านจะมายิงให้ท่านแล้วนะนี่ ประกบให้ท่านแล้วนะครับท่านสมาชิกนี่ไงรอชุดเดียวจะวางให้ชุดนี้นะท้ายๆนะครับแต่ในห้อง วี พี ให้ไปแล้วแหละแต่ในนี้จะวางให้ชุดเดียวนะครับนะในนี้แหละดึงออกมาชุดเดียวท่านสมาชิกนะนี่นี่ นี่นะครับนี่ให้แล้วนะครับหกตัวเดียวนะดูว่าจะมาอีกไหม หนึ่งธันวานี่ครับนี่ท่าน แน่ๆถ้าหกมาคือหลักสิบก็ยิงไปสิบตัวเลยกันทุนนะไอ้ที่ทำให้เน้นๆนี่ เออเราก็คือเป็นตัวเด่นหกชุดนี้ก็คือจากนี้ไงเพราะอันนี้เผื่อมันมาเพราะมันผิดแค่งวดเดียวเองมันมาสองตัวท่านสมาชิกก็ยิงนี่ไงยิงให้เป็นหกชุดแล้ว ถ้ากลัวก็หกกลับไว้หน่อยกันแล้วกันทุนนะการเล่นหวยนะบางทีมันหลักบางทีมันเพี้ยนได้ อ่าหกศูนย์หกสามหกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดอืมถ้ามา หวยออกต่างจังหวัดมันก็มีสิทธิ์มาได้เบิ้ลได้นะครับนี่นี่หกหกก็อย่าไปลืมมันนะอย่าไปทิ้งกันเลยครับหกชุดก็ไม่มากมายอะไรท่านสมาชิกนะ เพราะงวดที่แล้วก็บอกแล้วหกหลักสิบ หกหลักสิบนะงวดที่แล้ว กับสี่ก็ยิงแค่หกชุดให้เหมือนกันงวดที่แล้วไม่ใช่ไม่ให้นะท่านสมาชิก งวดที่แล้วให้นี่ ก็มีหลักฐานมีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับให้ห้อง วี พี เนี่ย อันนี้ก็ให้ไปแล้วนี่ นี่ทีแรกจับสี่พักหลังจับหกไงงวดที่แรกที่แรกจับสี่หลักสิบนะทีแรกนี่ก็ยิงให้นี่ไง นี่ ก็สี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่หกนะครับแล้วก็มาจับหกอีกหลักสิบเลยเป็นหกสี่ด้วยไงนี่ทีแรกครั้งแรกแรกเลยไปจับสี่หลักสิบนะครับ อ่าไปจับสี่หลักสิบ นี่งวดที่แล้วนะ นี่งวดที่แล้วอันนี้บนนี่ครับนี่ก็ชุดเดียวก็เสียวได้นี่บอกว่าให้บนล่างหกนะบนวิ่งบนล่างเลยนะก็มีแค่นี้ให้กลับตัวด้วยถ้าหวยน้อยชุดให้ควรกลับตัวด้วยนะเราก็เด่นหกอยู่เด่นหกนะงวดงวดที่แล้วให้ท่านสมาชิกนะ งวดใหม่ก็นี่ไง อันนี้อันนี้สิบอันนี้หน่วยก็ให้ไปแล้วก็ ข้างล่างไม่มีอะไรจะลงอีกแล้วครับลงมากเดี๋ยวสูตร เยอะแยะจะสูตรที่จะลงอาจารย์จะไม่ลงมากเดี๋ยวสูตรมันจะตีกันและท่านจะเมาหวยเมาหวยไม่ได้เปล่านะเสียเงินอีกต่างหากนะครับไม่อยากให้เมาหวยเนี่ยรอชุดเดียวจะวางให้ตรงนี้นะอ่าท้ายๆนะครับ อ่าตอนนี้ให้ห้อง วี ไอ พี ไปก่อนไปกวาดลอตเตอรี่ก่อนไปแล้วครับนะกวาดลอตเตอรี่เพราะหวยออกต่างจังหวัดด้วยงวดนี้นะ หวยออกต่างจังหวัดออกทางเหนือด้วยนะเหนือเจ้าเลยครับนะอ่าไปออกนู่นนะ พ่อเลี้ยงนะอ่าแล้วก็นายหัวนายหัวทางใต้ก็เก็บเก็บก่อนแล้วครับ <laughs> สองร้อยใบนะครับนะสองร้อยใบนะครับอ่า สองร้อยใบบอกว่าอาจารย์เก็บแล้วนะครับสองร้อยใบผิดถูกไม่ว่ากันนี่คือนักเล่นนักเล่นจริงๆนะ เออเพราะว่าปลดหนี้ให้ท่านไงงวดที่ออกอ่าห้าแปดสามท่านปลดหนี้ไปสองแสนนะดีใจใหญ่เลยนะครับ สองแสนกว่าเกลี้ยงเลยนะครับไม่มีหนี้มีสินแล้วครับนะก็บอกว่าถ้าถูกแล้วก็มีโชคมีลาภก็มันทำบุญนะครับ รู้จักการใช้เงินด้วยครับมันโชคมันไม่ได้มีทุกงวดนะท่านสมาชิกบอกตามตรงนะอันนี้คือของเล่นนะครับของเสี่ยงโชคถ้ามันปลดหนี้ปลดสินเราก็ การใช้เงินก็มาระมัดระวังด้วยนะท่านสมาชิกนะอ่ามันเพราะว่าโชคลาภมันมีขึ้นมีลงมันไม่ได้เข้าทุกงวดนะหวยมันก็มีผิดมีถูกนะครับนะก็ยังเตือนแล้วเตือนอีกท่านสมาชิกนี่คือการละเล่นของเล่นนะนะครับนี่ก็ยิงให้ท่านแล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับคลิปต่อไปพรุ่งนี้ก็ จะเป็น บนนะครับข้อมูลบนให้ติดตามดีๆครับบนมีข้อมูลเยอะเลยนะครับที่จะเสนอให้ท่านสมาชิกติดตามชมต่อไปนะครับ ท่านที่จะเข้าห้อง วี พี ก็รอปี๊บเดียวนะครับท่านสมาชิกให้แอดมินเข้าเคลียร์ คนเก่าๆก่อนนะครับนะเคลียร์เก่าๆก่อนนะครับท่านสมาชิกนะ เดี๋ยวเข้าไปแล้วมันจะสับสนกันนะครับนะ เดี๋ยวให้แอดมินเคลียร์ก่อนนะเดี๋ยวจะได้เข้าแน่นอนท่านที่รอเข้าห้อง วี ไอ พี นะครับนะ นี่ครับนี่นะแคปหน้าจอนะครับนี่อันนี้มาสองตัวนะท่านสมาชิกอันนี้ที่ว่าหลักสิบที่ สูตรคงจะบอกไปหลายเที่ยวคงจะรู้ดีนะไปดูคลิปเก่าแล้วก็หลายงวดแล้วแหละนะงวดนี้ถ้าสองสูตรนี้ยังสมบูรณ์นะท่านสมาชิกมันได้หกตัวเดียวปักหลักสิบนะมันตรงกับหวยนิมิตฝันด้วยนะครับนะอ่าก็ได้ตัวเก่าอีกนะครับเข้าไม่เข้าก็ขอโทษด้วยครับเพราะวันเห็น ท่านเขาบอกมาอย่างนั้นจริงๆนิมิตในนิมิตนะให้มาตัวเก่านะครับท่านสมาชิกนะเออ นะครับนี่แคปหน้าจอไว้นะครับท่านสมาชิกหกชุดถือว่าไม่เยอะ อ่ากลับหน่อยก็สิบสองชุดก็ไม่ถึงสิบสอง สิบเอ็ดนะเพราะอันนี้มันหก หก หกนะ นี่ถ้ามาอย่างนี้ก็สนั่นเมืองเหมือนกันนะ <laughs> คนจะไม่เล่นกันนะครับนะนี่ แค่นี้ก่อนนะครับติดตามพรุ่งนี้ข้อมูลต่อไปบนล้วนๆนะครับล่างก็คงจะมีข้อมูลแค่นี้ไม่ให้มากนะครับเดี๋ยวท่านจะสับสนนะงวดที่แล้วถ้าให้มากไม่ถูกจริงๆงวดที่แล้วนะก็เลยให้ต้นๆเลยตั้งแต่ทอดกฐินแล้วเน้นให้สองหางเองหกสาม หกสี่ หกสาม หกสี่อยู่นั่นตลอดเลยนะครับนะ ให้ท่านที่สมหวังที่ก็ไปทอดกฐินก็ พอสมควรนะครับไม่มากก็น้อยนะครับท่านสมาชิกนะที่ติดตามเป็น แฟนคลับจริงๆก็ งวดที่แล้วไม่ผิดหวังกันนะครับนะงวดที่แล้วก็ ก็สมหวังที่ ไปทอดกฐินทำบุญร่วมกันมาก็ โอเคนะครับนะอ่าก็สมหวังก็บอกแล้วถ้าทำบุญแล้วจากหวยจะเข้าเข้าจริงๆนะครับแล้วก็เน้นให้ชุดเดียวนะครับที่ว่าเน้นๆให้ชุดเดียวก็ ให้มีให้เห็นนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็เน้นๆให้เลยนะครับ ในทอดกฐินนะครับ ทอดกฐินกัน งวดนี้ก็รอชุดเดียวนะครับทั้งบนทั้งล่างก็ชุดเดียวก็เสียวได้ก็ให้เช่นเคยและก็มีสายด่วนนะ สายด่วนห้อง วี ไอ พี นะครับหวยเรามีแค่นี้เองครับ นะหวยซองซองเงินล้านนะ ป้าพรเขางดก่อนนะแต่งวดที่แล้ว เห็นงวดก่อนไม่เข้าก็เลยงดก็เลยไม่ได้ให้งวดนี้งวดนี้เขาจะให้มาใหม่นะครับท่านสมาชิกนะให้ติดตามเมื่องวดที่แล้วช่องป้าพรก็ไม่ได้ลงมันธุระเยอะนะครับงานยุ่งทางบ้านด้วยนะครับนะท่านสมาชิกนะแค่นี้ก่อนครับให้ติดตามไว้นะครับพรุ่งนี้ มีข้อมูลดีๆเด็ดๆบนล้วนๆนะครับสวัสดีครับ